อ๋อผู้ชายสาม
ผู้ชาย
อย่าเพิ่งนั่งลุกลุกอยู่ข้างหลังผู้ชายสาม ผู้หญิงฝั่งโน้นผู้ชายฝั่งนี้
ใช่
นี่ลุกลุกให้
ลูกคนนึง
ฝั่งนี้สว ได้ผู้ชาย ผู้หญิงฝั่งโน้นผู้ชายฝั่งนี้ เอานู่นผู้หญิงหรือผู้ชายน่ะ
ไอ้รถสีขาวอยู่ฝั่งนี้คนนึงอ่ะ
เอาผู้ชายมานี่ผู้หญิงขาวไปโน่นมีผู้หญิงขาวอยู่ไง
ปิดรูไหม
ปิดรูด้วยมานี่นี่ขาวข้างนอกเลยข้างนอกเลยข้างนอกเลย
โอ้ยตั้งนานเลย
เอาหมดแล้วเหรอ
จอดไว้ก่อนจอดไว้ก่อนไปไหนอ๋อชุดห้ามาเลย
ลวดเหรอ ตรงปลายมันไปโดนลวด
อ๋อติดลวด
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่ลวดลวด
ลวดมันเสียบทะลุไปแล้ว
เดี๋ยวลวดขึ้นไปก่อนตรงนั้นขึ้นก่อนดึงให้พ้นลวดก่อน เอาละดึงขึ้นไปพ้นลวด
เออดัน
เอาละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดนึงไม่โดน
ดันแรงๆเลย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
มันแค่ปิดรู ลวดทิ่มมันอ่ะเออ
ดันมาหน้า
ลวดทิ่มมันเฉย
แล้วก็ดึงตรงนี้ลงมา
ๆว่าลวดทิ่ม
ลวดมันทิ่ม
แสดงว่ารุ่นที่สี่ถูกกว่า
รุ่นนี้ผู้ชายน้อย